ผลก่อนค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านอาจารย์สงวนมั่งมูลครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพนับถือมาหลายปี
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญท่านพาณิชย์จังหวัดสกลนครร่วมถ่ายภาพอ่ะโอเคหนึ่งสองสามแชร์
ผลงานของท่านเป็นระดับโลกนะครับตัวแทนประเทศไทยหลายเวทีที่ไปออกงานศิลปะนะครับ
นี่ มาค่ะเดี๋ยวมารับมอบจากทางท่านพาณิชย์จังหวัดสกลนครนะคะถ่ายภาพด้วยกันค่ะ
ท่านอาจารย์ครับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเป็นวันที่สามใช่ไหมนี่
ช็อปไปทั้งหมดแสนห้า
วันที่สองครับ
อ่าคนที่ช็อปเยอะที่สุดในงานนะคะตอนนี้
น้องๆหนูๆมาเยอะ
โอ้โห พอรู้ว่าอาจารย์มาก็ถามหาแต่เมื่อวานเนี่ย
น่ารักมาก
เมื่อวานนี้มีมีผู้เรียนตั้งแต่อายุ
โอ้ถ้าวันนี้มาบริการด้วยตัวเองเลยถ่ายภาพมอบส่งมอบด้วยตัวเอง
เกือบหกสิบปีจนถึงสามขวบ
โอ
เลย ข้
ว้าว
สามขวบจนถึง
อบพระคุณค่ะ
หกสิบปี
อื
นี่เลยน่ารักมากนะคะ
อัพก็มี แบบมีทุกวัยครับ
มครับ
อ่ะตอนนี้อย่างที่เราอยากจะแจ้งให้ทราบนะคะ
เข้ามาในนี้ไม่ใช่มีแต่เด็กๆนะครับมีทุกวัยเลย
ครับครับ
ว่า
ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม
ทุกๆของการช็อปนะคะไม่ว่าจะกี่บาทก็ตามไม่ว่าจะเป็นอาหาร
จึงเกิดเกิดกระแสเกิด fever
กระเพื่อมอย่างรุนแรง
เครื่องแต่งกายเครื่อง
ก็อย่าง
เออ
ประดับ
รุนแรง
ถือว่าเป็นการ
เกิด storm
<laughs> โอ
สนับสนุนผู้ประกอบ้การ
สุดยอดเลย
ให้มี
ทำให้
สุดยอด
ทั้งรายได้และก็รวมไปถึงนะคะ
เราผู้ใหญ่ที่ ทางพาณิชย์จังหวัดก็ดีทางวัฒนธรรมจังหวัดก็ดีทางททททางเทศบาลก็ดีนะ
เราสนับสนุนนะคะให้ผ้าครามของเรานี้ โด่งดังไปไกลทั่วโลก
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะก็คือมีความสุข
กันด้วยนะคะถือว่าเป็นการส่งเสริมนะคะ
แล้วก็
อืม
สนับสนุนเศรษฐกิจของเราด้วยอ่ะ
ชุมชนและวัฒนธรรมเราเนี่ย
อื
เราก็เป็นมีชื่อเสียงระดับ
ม
อ๋อ post
โลกด้านผ้า
อ่
love
คราม
าใช่
อาหาร
ว้าว
ครับ
ประมาณสามร้อยรูป
อาหารดนตรี
อาหารดนตรี
ยิ่งดนตรีด้วยนะ
โอเค
ครับครับ
แอบเปิด
อาหารดนตรี
เอฟ ซี เข้าไปแซวจังเลย
งานศิลปะ
ศิลปะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะคะ
โอ้โห
ผ้า
ผ้า
ขอหนึ่งร้อยช้อนนะคะหนึ่งสอง
ผ้าผ้าคราม
มันมันครบ
ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
มันครบทุกอย่างเลยเนาะ
ขอบคุณนะคะสำหรับสื่อมวลชนนะคะจากช่องห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะ
ผมนึกถึงเมืองเมืองอิตาลีที่ผมไปก็เมือง
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ฟาบิอาโนเขาจะมีทั้งภูเขา
อ่าแต่ละท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานี่คือนึกว่าถ่ายภาพกับเบลล่านะ
มีทั้งลำธารมีทั้งแม่น้ำมันครบหมด คือมีทั้งความสูงต่ำของพื้นที่
เพราะว่าแบบทำไมคนมาขอถ่ายภาพเยอะถูกต้องไหม
ทำให้เขา
พยักหน้าก่อนนะคะชม
ภูมิประเทศภูมิทัศน์ของอิตาลีเขาเนี่ย
อืม
คล้ายๆกับเมืองสกลนครเรา
ต้องแน่ๆแหละ
ใช่คล้ายๆกัน ครับ แล้วเราเมืองเขาเป็นเมืองที่สงบน่ารักก็เหมือนกับเมืองสกลนครเป็นเมืองเล็กๆนะครับฟาบิอาโนไม่ใช่เมืองใหญ่
เชิดเลยเออ
อ่า
ครับแต่ละเมืองไม่ใช่เมืองใหญ่แต่ว่าเขาจะค่อนข้างจะ friendly friendly คือมีความมิตรภาพ
พี่แบงค์ค่ะ
อ่า
ต่อกัน มีความรักมีความเอื้อเฟื้อเหมือนคนคนอิตาลีนิสัยเหมือนคนไทย
มัน
ตัวเล็กเหมือนคนไทยไม่ได้ตัวสูงใหญ่เหมือนยุโรปทั่วไปนะอิตาลี
อืม อืม อาจารย์ไปเห็นอีเวนต์สองวันนี้แล้วรู้สึกว่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
งานศิลปะของสกลนครเราจะกระเตื้องเฟื่องฟูไปไกลกว่านี้ไหม
ครบห้าร้อยไหมคะ เดินมาค่ะมารับของรางวัล มารับของรางวัลก่อนค่ะ
เชื่อว่า เชื่อว่าใน forward ข้างหน้าเนี่ยคือถ้าหากว่า
เราแจกเพียงแค่ห้าร้อยใบ
ผู้ใหญ่ใจดีลงมาเล่นกับเรา
ห้าสิบใบต่อวันนะค
อืม
ผู้ใหญ่ที่มองเห็นเด็กรุ่นใหม่เทรนใหม่เนี่
ะ
อืม
บางคนนี่มารอนี่คือ
ยเขา มองเห็นวิสัยทัศน์ไกลๆ
หนึ่งทุ่มเพิ่งช็อปเสร็จไง
ถ้าเราให้เขาในสิ่งเหล่านี้เป็นการลงทุนที่ต่ำมาก
มาขอแลก หมดแล้วนะคะห้าสิบสิทธิ์ค่ะ
แต่เป็นการลงทุนทางด้านสุนทรี
เรียนเชิญเลยค่ะแจกรัวๆยิ่ง
สมองซีกซ้ายซีกขวาจะได้
ครับ
ถ่ายภาพเช็ค
balance กันนะฮะ
ครับ
จะทำให้
อินที่นี่โชว์ของได้ไหมคะ เข้ามานิดนึง
feel happy หมายความว่า ออ
อืม
โอ้จัดเซตเลย
ร่ามีความสุนทรีมี
อื
ซื้อเป็นของขวัญของ
ความสุข
มใช่
ฝาก
เกิด
ใช่
เลยใช่ไหมคะ
ขึ้นในในแววตาใบหน้าเราจะไม่มีแววตาเสือใส่กันนะ
สี่หมื่นค่ะ
ไม่ไม่ไม่ no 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 เราจะมีแต่ความรู้สึก happy happy คนเฒ่าคนแก่คนสูงวัยหลายๆ generation นะครับตั้งแต่ตัวเล็กใหญ่
อืม ใช่ อ๋อ
ขอบพระคุณค่ะ
เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพนะ
ขอให้มีความสุขในการเดินเยี่ยมชมบริเวณกิจกรรมของ
คนแก่อายุแปดเก้าสิบปีมาดูเด็กๆมาดูหลานๆ
อ่
เรานะค
ว่าลูก
าดีจังเลย
ะ
โอ้โหอย่าง
เอาละค่ะ
ดีจังเลย
นี้เลย
สำหรับในช่วงนี้ฝากไว้ด้วยค่ะเพื่อที่ใครหลายๆท่านนะคะที่เพิ่งเดินเข้ามาหรือว่านักท่องเที่ยวนะคะ
อาจารย์เชิญชวนเอ่อพี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยว เชิญเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยวถนนพระคามมาดูงานศิลปะสกลนครครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมค่ะบางท่านบอกว่าเพิ่งทราบเลยว่าบริเวณถนนเส้นนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่เราอยากจะเชิญชวนให้กับทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมในทุกของวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่บริเวณนะคะตลาดต้องชมย่านเมืองเก่าสกลนครถนนผ้าครามกับกิจกรรมในงานของสกลนคร Street Fest นะคะสองพันยี่สิบ
เอา ก็ขอในนามของศิลปินสกลนครในนามตัวแทนนะครับก็คือ อยากจะเรียนเชิญ แฟนคลับนะครับ แฟนคลับทั่วโลกหรือ ทั่วประเทศ เข้ามา Visit to Thailand Visit to สกลนคร City นะครับก็คือเมืองเมืองแห่งผ้าคราม
ครับ
Winter ค่ะต้อนรับฤดู
The City of Cultural
ครับ
and Natural
หนาวแบบนี้ใครอยาก
ใช่
and Nature and
จะร่วมกิจกรรมวันนี้
อ่
Culture นะครับ
วันที่สองกันแล้ว
เรามีทุก
า
และนะคะจะมีกิจกรรม
อย่างนะครับ
ครับผม
ดีๆจัดขึ้นกันอยู่เรื่อยแน่นอนแต่ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะให้นะคะกับคุณลูกค้าแล้วก็หลายๆท่านเข้าร่วมกิจกรรมสแกนคิว
เพราะฉะนั้นนี่อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มา เยี่ยมบ้านเราสกลนคร City
อาร์ Code ลงทะเบียน
อืม
ยินดีต้อนรับครับ Welcome to
และร่วมกิจกรรมในการทำ
โอ
สกลนคร
้ขอบคุณ
เวิร์ก
มาก
Thank you
ช็อปนะคะทั้งการ
ขอบคุณมากครับ
Thank you all
ออกแบบสายคล้องนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
Love you
ดี ไอ วาย ค่ะหรือจะเป็นการวาดภาพระบายสีน้ำนะคะมีอาจารย์คอยบอกคอยให้คำแนะนำต่างๆด้วย
โอเค เดี๋ยวเราไป ชื่นชมกับพรรคพวกทีมงานทางด้านโน้นแล้วค่อยกลับมาค่อยมาดูหลานๆ
และ
ขอบคุณ
อีก
อย่าลืมช็อปครบห้าร้อย
มากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะ แจกกระเป๋าผ้าย้อมคราม
love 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 ท่านผู้ชมถ้าเดินมาถนนผ้าคามของสกลนครนะท่านจะเห็นสาวสวยที่สุดในสามโลกนั่งอยู่สองท่านนะครับ แล้วก็จะเห็นสินค้า <laughs> อย่าลบหน้าลบตาได้ดิ
สามแล้วหนูหนูกำลังพิจารณาตัวเองว่าอยู่โลกไหนอยู่
<laughs> มีสิ่งของที่เป็น handmade หรอวะ
ค่ะ
เฮ็ดเองได้นี่นะบ่ได้แม่นโรงงานนะกว่าจะได้แต่ละตัวแต่ละอันนี่นะมันเนี่ยเนี่ยดูสิเฮาบ่ต้องไปเอาตุ๊กตาบาร์บี้ก็หรอกเอาตุ๊กตาผ้าคามบ้านเฮาเนี่ยมันก็สุดสวยอยู่แล้ว ถ้าบ่งามเนี่ยนะฝรั่งจะขอถอดเสื้อเฮามาแล้วเอ้ยจ้อยแล้วค่ะนี่บ่ได้ให้เด้อนี่นะ บ่แม่นของห้างเด้อนี่นะ แบรนด์ผู้ข้ามผู้เด้อ แต่ว่ามาที่นี่ ผ้าคาม ก็มาตรฐาน ของฝากก็มาตรฐาน กระป๋องกระเป๋านี่ถักสวยบ่คือ อันนี้เจ้าเก่าเจ้าประจำใครมาแล้วไม่ซื้อกระเป๋าเจ้านี้นะรับรองเลย handmade ทุกใบไม่มีก๊อปครับ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่มันสวยงาม ราคากับพิเศษ ดูหนังหน้าผมนี่บอกว่าผมให้มาซื้อท้าวไซย คำเลาะรับรองลดราคาพิเศษเป็นสิ่งเดียวที่ถนนพระคามนี่ อ้างซื้อผมโลดผมรู้จักทุกร้านแต่เขาก็รู้จักผมบ้าง <laughs> แต่ถ้ามาร้านนี้แล้วก็รับประกันอ้างหน้าผมเลยนี่เข้าไปเลยอยากได้ตัวไหนลดพิเศษ จริงๆ ได้เนาะ
ร้านนี้มีครึ่งครึ่งนะคะเข้าโครงการนี้